ไทชิเดินมา ไทชิครับ วันนี้ 11 เดือนแล้วนะครับ 11 เดือน เดินมา เดินมาเดินเร็ว ฝนตก เดินมา เดิน มามา มามา ปะ ปะก่อนไหนพูดปะก่อน ปะ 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 ปะเร็ว ปะ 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 ระวังล้ม ระวังเจ็บนะ ฝนตก พายุเข้า ฝน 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 ทั้งลมทั้งฝน พายุเข้า ลม ลม อากาศดี เย่ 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 เข้าไปนั่งตรงนั้นทำไมล่ะ